How are you everybody in the world? <laughs> Even my guests, if you are come to my channel, sometimes I speak in English but not good. Anyway, I believe I can recommend and tell you how about the island here in เกาะพะงัน how the way to go to the visit the beach and then the way to go to see different place in the island here is very sunny day now today, but the weather is change very quickly in here. <laughs> ก็ขณะนี้แดดแจ๋เลยค่ะ แดด เป็น sunny day แต่ว่าไม่ร้อนนะคะ เป็นแดดอุ่น ไม่เหมือนกับทุกวัน แสดงว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกที่ใดที่หนึ่งไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคนบนฝั่ง แล้วก็ทักทาย เพื่อนๆที่อยู่ทั่วโลกด้วยนะ เป็น ที่นี่ now <laughs> this time is the guest is very low season. I was have only couple house to have to be a friend with me, not be alone. <laughs> I am have the guest to be my friend. A couple house left now. Then the days is the room is empty นะคะ ช่วงนี้ก็ ชิลๆสบายตามภาษาคนมีอายุเนาะ ถ้าเหนื่อยก็นอน ถ้าไม่อยากเหนื่อยก็เดินทะเล ลงน้ำบ้าง ว่ายน้ำบ้าง ไปดู ไปทักทายกับสรรพสัตว์ในโลกใบนี้เนาะ สิ่งที่ เราอยู่ เราเกิดมาบนโลกใบนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวเนาะ <laughs> ทำความดี ให้ตัวเราเอง แล้วจิตใจเราก็จะเบิกบาน ไม่ได้ทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้มันต้องเอื้ออาทรกัน เกื้อกัน ไม่มีใครดีไปกว่าใคร ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูกหรอก มันอยู่ที่จังหวะ และกาลเวลา ว่าเราจะปรับปรุงแก้ไขใดๆให้มันดีขึ้น แต่ว่าเป็นมิตรกับโลก เป็นมิตรกับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดีที่สุดทำให้ เป็นการชำระหรือการดูแลความทุกข์จิตใจที่เรามีด้วยนะ เป็นเรื่องปกติของการที่เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ บางครั้ง ความเด็ดขาดมั่นคง เพื่อ รักษาความเป็น ไม่ถูกละเมิดสิทธิ์ เราก็ควรทำนะ อย่าไปเกรงใจ ถ้ามีการถูกละเมิด ในความเป็นสิทธิส่วนบุคคลอะไรพวกนี้เราต้องคิดให้มันดีว่า ไอ้ ไม่ต้องยอมอ่ะ แต่ก็ไม่ได้ให้แข็งนะ คือให้รู้ว่าในส่วนนี้ ไม่ควรไปล้ำหรือบุกรุกลุกล้ำในความเป็นสิทธิของกันและกันเนาะ มันจะอยู่กันด้วยดี แต่เอื้ออารีอ่ะดีที่สุดนะ แต่คนที่ยอมรับความจริง จะอยู่ได้อย่างมีความสุขจิตใจจะดีขึ้น เพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกในโลกใบนี้ ในการที่เป็นชีวิตก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะ อย่าไปยึดมั่นกับมันมาก ถ้าเรายึดเกิน จิตใจเราเป็นทุกข์ ทำให้เรา ขาดความมั่นใจในตัวเอง การเชื่อใจมั่นใจในตัวเองก็ไม่ได้เชื่อใจมั่นใจว่าฉันจะต้องไป ทำให้คนอื่นเขารู้สึกอึดอัดใจอย่างนั้นไม่ใช่นะการที่มีความมั่นใจในตัวเองคือเรา ทำในสิ่งที่เราควรทำให้ดีที่สุด ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดไม่ไป บุกรุกละเมิด สิทธิส่วนบุคคลสิทธิส่วนรวมของใดๆที่เป็นกฎเกณฑ์กติการะหว่าง เราชุมชนและสรรพสัตว์ทั้งหลายนะการที่เรารู้พอดีก็โอเคแต่ถ้า เราเป็นคนที่หาม ฉันเป็นหนึ่งในตองอู เป็นคนที่ไปทางไหนก็เขาละอาที่จะคบค้ากับเราอันนี้ก็ต้องพิจารณาตัวเองกันให้ดีกันแล้วกันเนาะ ว่าเราจะอยู่ในสังคมนี้อย่างดีที่สุดหรือว่าเราจะอยู่ อย่าง คนที่เขาเอื้อมละอาอันนี้เลือกเอาเองเราพิจารณาเองได้ แล้วก็อย่าพยายามเป็นเลยคนที่เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองขี้โมโหเนี่ยอันนี้มันเป็นอารมณ์ปรุงแต่งนะการใช้อารมณ์ ดำเนินชีวิตเนี่ย ไม่สำเร็จหรอก ก็จะสำเร็จอยู่ไอ้ช่วงที่กำลังหามๆกำลังมีกำลังใช้อ่ะกำลัง ช่วงนึงอ่ะระยะเดียวเองแหละ ไม่นานไม่นานไม่ยั่งยืนเท่าคนที่เขามี ใช้สติใช้สมาธิในการดำเนินชีวิตหรอกนะแล้วเราก็จะอยู่ในชุมชนผู้คนก็จะห่วงใยเรามากกว่าคนที่ เชื่อมั่นตัวเองในทางที่เบียดเบียนเนาะ เรา เอาในสิ่งที่ เป็นการโอบอุ้มเอื้ออารีต่อชุมชนต่อตัวเราเองด้วยเรามีบ้านเราดูแลบ้านอย่างดีก็โอเคแล้วล่ะ <laughs> พูดถึงบ้านดูยังไม่ได้เก็บเอาไอ้ไม้ไอ้ ข้างฝา <laughs> ฝ้าที่มันผุแล้วลงมาเลยค่ะเดี๋ยวพอหลังจากนั่งคุยเสร็จแล้วค่อยเอาลง <laughs> เป็นคนที่เห็นอะไรเรื่องพวกนี้ไม่ได้เลย ก็ได้เห็นอยู่ในกล้องเห็นไหมคะเพราะว่าช่างเขาเพิ่งมาทำให้แล้วไม่ได้เก็บออกให้แน่ๆก็เลยเพิ่งเห็นเนี่ยแหละมาดูในฉากหลัง <laughs> ก็ เรื่องราวของคนเกาะพะงันเนาะ ผู้คนที่เขามาอยู่เป็นเดือนเดือนเนี่ยก็จะมีประเทศรัสเซียนะที่อยู่ประเทศไทยได้ถึง6 เดือน เป็น พันธสัญญาระหว่างประเทศไทยกับรัสเซียนะเรื่องการท่องเที่ยวว่าการเข้ามาอยู่ประเทศไทยได้6 เดือนนี่ไม่รู้มันเป็นพิเศษอะไรนะเราต้องไปศึกษาอีกรอบหนึ่งเราจะมาเล่าให้ฟังแต่รู้ว่า รัสเซียมาอยู่ประเทศไทยได้ครั้งละ6 เดือนนะ ถ้าเกิน6 เดือนไปถือว่าเป็นแบ็คลิสต์ถ้าคุณไม่แจ้งว่าอยู่นานขนาดนั้นแต่ว่า เกาะพะงันเริ่มมีรัสเซียเข้ามาอยู่เยอะแล้ว และ ส่วนก็มีเยอรมนี อเมริกาที่อยู่ยาวๆเพศบางคนเขาก็มาเป็น business เป็นครอบครัว แล้วอีกอย่างหนึ่งก็มีสวิตเซอร์แลนด์ ฟินแลนด์นี่ นอร์เวย์นี่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยภาคใต้มาทำกิจการธุรกิจดำน้ำนะ จริงๆธุรกิจดำน้ำส่วนใหญ่เนี่ย ของคนไทยมีน้อยมากเลย แต่ก็ถือว่า มีอยู่ในส่วนหนึ่งแต่ไม่ถึง 6% ด้วยซ้ำมั้งจาก 100% นะ ใน100 เจ้ามีคนไทยประมาณ 6 เจ้า ถ้ามี 1,000 เจ้า คนไทยก็ประมาณ 60 น่ะ เป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจดำน้ำ จะมี ต่างชาติเป็นธุรกิจต่างชาติที่ประเทศไทยเก็บ ภาษีส่วนต่างจากการทำธุรกิจของคนต่างประเทศที่บ้านเราเนาะไอการท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ เมื่อก่อนเราไม่ได้รู้เรื่องเลย เพราะเราเป็นลูกชาวนา <laughs> กลับมาที่อยู่ที่นี่ อย่างที่เคยเล่าในคลิปก่อนๆ เราอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง อยากอยู่บ้านพักตากอากาศ เพราะเราทำงานมาเยอะแล้วเราก็อยากจะอยู่สบายๆ ชิลๆ อยู่ ที่ที่มีอินเทอร์เน็ต เนาะ มีอินเทอร์เน็ตสัญญาณแรง เราใช้อินเทอร์เน็ต2เราเตอร์เลย แล้วดูซิความเป็นอยู่ พอเราอยู่กับในสถานที่พื้นที่ มันก็เลยเห็นไงว่า โอ้ ช่วงที่มันเป็น high season ทุกคนเดินหาห้องอ่ะ แล้วเรามีห้องเหลือตั้งเยอะแยะ เขาสู้ราคา เราก็เลยทำดู แล้วช่วงจังหวะที่ คน backpacker ที่เขาเดินทาง ที่พักราคาประหยัดกำลังบูมเลย ไปตีตลาดกับโรงแรม5ดาว แล้ว มันก็ฟูขึ้นมาเลย กลายเป็นฟู ฟ่อง เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เราสามารถ มีรายได้ ดูแลตัวเองได้ ดูแลกิจการ ดูแลบ้านสถานที่ ให้มันดูดีดูใหม่ขึ้นมาตลอดเวลา เพราะว่าการทำที่พักให้เช่านี่มันก็เหมือนกับการที่บอก ถ้าเราทำมันไม่ถูกสุขลักษณะของสุขาภิบาล อันนี้จะถูกยึด ใบอนุญาตถูกสั่งให้ปิดอีกต่างหากด้วยนะ <laughs> ประมาทไม่ได้นะ ไม่ใช่สักแต่ว่าจะเอาเงินเอาเงินอย่างเดียว เราต้องดูให้มัน ปลอดภัยทั้งเราและเขาและเราผู้เป็นเจ้าของบ้านเนาะ ตามหลักแล้ว ชีวิตมนุษย์เราเนี่ยมันไม่จำเป็นต้อง บริโภคอารมณ์ อารมณ์ร้ายอารมณ์ที่มันปรุงแต่งอ่ะ มันมาอ่อนมันออกหน้าออกนอกหน้าไป ที่เราพูดวันนี้ก็คือเรื่องของอารมณ์เนาะ มันออกนอกหน้าไปเนี่ยทำให้คนมีทั้งโรคซึมเศร้าโรคโกรธ โรคเครียดเปล่าๆนะ ทำใจให้ยอมรับกับสภาพความเป็นอยู่ของเราก็พอแล้วและมันจะมีความสุข กับชีวิตของเราประจำวันอย่างดีเลยแหละ ก็หวังว่าวันนี้ จะได้คุยกันวันละคลิป แต่เมื่อวันสองวันนี้ยังไม่ได้ทำคลิปเลย <laughs> เพราะว่าก็ได้ศึกษาบางเรื่องที่จะต้องทำกับหน้าที่ตัวเองที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เนาะเราเป็นคนที่อยู่บนเกาะไม่มีลูกน้องใช้ไม่ได้อาศัยไหว้วานใครทำเองก็เลยได้ดูเทปของเพื่อนๆได้คลิกเข้าไปคุยเข้าไปนั่งสนทนากับกลุ่มไลฟ์สดด้วยขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะขอบคุณที่เข้ามาฟังจนจบ ชีวิตของคนชราเดินช้าอยู่บนเกาะพะงัน ก็เป็นอย่างเบาๆไม่ได้มีอะไรโลดโผนนะคะ แต่ว่าเรามีความราบรื่น ในรายได้ จากที่เราไม่คิดว่าเราจะเอามันไม่อยากจะได้มันแต่มันก็มาของมันเองมันหยุดไม่ได้แล้วค่ะมันเข้าระบบไปแล้วมันติดเพดาน แล้วเราไม่ได้ทำอะไรที่มันใหญ่โตเกินเหตุมันก็เลยทำให้เราบริหารจัดการเรื่องพวกนี้ได้สะดวกได้แบบตามใจเราเลยอะค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี ใช้ชีวิต อย่างมีสตินะถ้าฝนตกหลายวัน บ้านไหนต่ำ ก็ของใดมีค่าอย่ารอให้เขามา offer เรานะทางการเขาไม่ได้มาง่ายๆหรอกเขาจะต้องมีขั้นตอน แล้วก็พี่บินก็ไม่ได้มาช่วยเราได้เหมือนอย่างที่มันเป็นแบบนี้นะมันจะเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าเท่านั้นเองดูแลตัวเองกันให้ดีเนอะกินยานะถ้า รู้สึกปวดไข้อย่าให้เป็นเยอะเราจะได้ไม่ต้องไปนอนโรงพยาบาลเนาะ